สวัสดีค่ะพ้อกันแล้วนะคะ กับมุ้ยทางช่องบ้านสวน นิภาพรนะคะ มื้อนี้สิพาไปเบิงการปลูกแตงกวานะคะ พอดีพี่ๆท่านหนึ่งเพิ่นอนุเคราะห์ ต้นกล้าแตงกวามาให้นะคะ เพราะว่าเพิ่นเพาะไว้หลายแล้วบาดนี้ พื้นที่เพิ่นปลูกนะมันน้อย มันเพาะหลายโพดเพิ่นก็เลยแบ่งมาให้จังซี่นะคะ เพิ่นแบ่งมาให้อยู่ประมาณ300หลุมนะคะ300กว่าหลุม สามถาดเลยจังซี่นะแปลงเพาะเพิ่น ก็เลยเอามาปลูกนะคะ แปลงนี้นะคะ ถ้าไว้ใครติดตามคลิปกันก่อน <laughs> อุ้ยคุณนุ้ยก็จะเป็นมองเนี่ยคือจะปลูก พื้นที่ตรงนี้จะเป็นปลูกข่าเหลือง แล้วบ้านนี้นะมุ้ยนะ ได้ขุดไปแล้วรอบนึงนะคะ ก็จะเหลือต้นพันธุ์เล็กๆน้อยๆอยู่วังนี่ ก็บ่หลายปานใดพอดีเอาไว้เป็นต้นพันธุ์นะคะ ในการ ขยายต่อไปนะคะ ก็เลยเพิ่นก็เลยไถส่วนหนึ่งนะ ปลูก แตงกวา นี่นะคะ ก็คือ เพิ่นก็ปลูกไปแล้วแหละ หนูมาทันตอนหนูเลิกงานมามาทันตอนเพิ่นเฮ็ดแล้วแหละ เดี๋ยวจะไปกินหลุมท่านแค่ 2-3 หลุมเองสินะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนะคะ ว่าเพิ่นปลูกแตงกวาเป็นจังไดเพิ่นปลูกเป็นแถว เป็นแถว เป็นข้างไปเลยนะคะ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นแถวยาวเลยจังซี่นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่ง ว่าเพิ่นปลูกจังไดนะคะ ขั้นตอนในการเตรียมดินนะคะ กะจะใส่ขี้ไก่แกบนะคะ ห้องก้นซะก่อนแล้วจั่งค่อยไถ พรวนขึ้นมาอีกรอบแล้วจัดเป็นคู่นะคะ จัดเป็นร่องไป จั่งค่อยเอากาลงปลูกนะคะ อันนี้นะคะ กล้าแตงกวา
งามเฮ็ดได้
นี่นะคะมันปลูกแตงบักแตงอีหยัง
แตงลากแตงข้างนี่
โอ้บักแตงข้างบักแตง อันนี้นะ แตงเครือแตงเนี่ย นี่เห็นปะ เบิ่งวิธีเราปลูก นี่ เห็นบ่ปลูกเป็นแถว นี่นะคะ ที่เห็นอยู่นี่ มองนี่แถวนี้1 2 3 4แล้วก็5 6 7นะคะ เป็น7แถวแต่ว่าบ่เต็มนะคะ ส่วนทั้งนี้แถวนี้ก็จะบริเวณนี้ก็ จะบ่ได้ปลูกนะคะ เพราะว่ามันเป็นมีหนามอยู่ ก็จะมาหมองนี่ก็บ่ได้ปลูกนี่เป็นปลาคาเหลืองนะคะ อันนี้คือคาเหลืองที่มุยปลูกปีกาย ก็เลยขุดได้บางส่วนในการจำหน่ายก็ตัวนี้เอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ บ้านนี้เฮาเบิ่งการปลูกแตงกวาจังซี่นะคะ คือพ่อจะปลูกเป็นแถวยาวจังซี่ เห็นบ่ เป็นแถวยาวเลย เพิ่นจะให้ปลูกก็คือใบพึ่ง2ใบจังซี่ใบพึ่งใบลายๆใบเดียวออกมาจังซี่ ซ้ำนี้พอดีปลูกต้นจะบ่เหี่ยวนะคะ แต่ถ้าใบขึ้นมาอีกหน่อยนึง ถ้ามีใบขึ้นมาอีกอะแบบมีลักษณะอีกใบหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นแนะนำมานะคะ พี่เขาเจ้าแนะนำว่าให้ฟ้าวปลูกถ้าบ่ปลูกนะใบตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ ต้นมันจะเหี่ยวจังซี่นะคะ ถ้าปลูกไปแล้วต้นมันจะเหี่ยว ก็เลยว่า ฟ้าวปลูก ในใบแรกเลยนะคะ นี่เห็นบ่ นี่แตงกวาค่ะปลูกไปแล้ว300หลุมนี่ ปลูกผสมผสานกันเล็กๆน้อยๆนะคะโฮมกันไป นี่เห็นไหมคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มุ้ยด้วยนะคะ